สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับเรียบ Level five Channel กับเกม Pet Remake นะฮะผมกันเช่นเคยนะครับผมอ่ะสำหรับวันนี้นะฮะหลักๆเลยเนี่ยเราจะมารีวิวนะครับเป็นโปเกมอนตัวใหม่นะครับผมที่ทางเกมเนี่ยเขาแจกมานะฮะเผื่อบางคนยังไม่รู้นะฮะแล้วก็บางคนยังไม่ได้รับนะครับผมซึ่งรอบนี้เนี่ยต้องบอกตามตรงว่าแจกโปเกมอนถึงหนึ่งตัวด้วยกันนะฮะโดยโค้ดที่เราจะได้รับโปเกมอนตัวนี้เนี่ยเป็นโค้ดอะไรนะฮะถ้าพร้อมรับชมแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของเกม Pet Remake กันด้วยนะฮะ เกมมือถือสมัยนี้เนี่ยเป็นเกมที่มักจะต้องใช้เวลาในการเล่นและเวลาในการบอทหรือว่าเวลาในการเปิดเกมทิ้งไว้นานๆค่อนข้างที่จะเยอะมากในปัจจุบันเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวของเกม Roblox ต่างๆนะครับผมอ่ะหรือว่าเกม อาร์ โอ เอ็กซ์ อาร์ โอ เอ็ม หรือเกม Beast Brave Soul นะครับผมหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นเกมอื่นๆที่ผมอาจจะยังไม่ได้เล่นด้วยซ้ำนะครับผมซึ่งมันต้องใช้งานในเรื่องของการบอทอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับผมวันนี้เนี่ยผมขอเสนอโปรแกรม UgPhone นะครับเป็นแอปพลิเคชันที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นแล้วก็สะดวกมากขึ้นด้วยนะครับผม UgPhone เนี่ยจะเป็นแอปพลิเคชันที่เป็นระบบ Cloud Phone นะครับผมมันเปรียบเสมือนเราเนี่ยมีมือถือเพิ่มขึ้นมาอีกเครื่องหนึ่งที่จะสามารถนำไปทำการเปิดบอทหรือ auto farm ในเกมต่างๆที่พูดถึงก่อนหน้านี้ได้ทั้งวันทั้งคืนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยถึงแม้ว่าเราจะปิดมือถือทิ้งไปแล้วปิดคอมทิ้งไปแล้วปิดเน็ตทิ้งไปแล้วตัวเกมก็ยังคงฟาร์มให้เราอยู่ตลอดเวลาและมันเหมาะมากๆสำหรับคนเล่นเกมในสมัยนี้นะครับถ้าหากว่าไม่อยากจะให้มือถือเสียไวหรือว่าไม่อยากจะเปลืองเงินค่าไฟมากเกินไป UgPhone เนี่ยจะค่อนข้างตอบโจทย์มากๆนะครับราคาในการใช้งานเนี่ยเริ่มต้นเพียงแค่วันละสิบบาทเท่านั้นนะครับผมถ้าหากว่าใครสนใจในการดาวน์โหลด UgPhone ก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้ description นะครับผมหรือว่าใส่โค้ด Level ไฟว์ เพื่อรับส่วนลดได้ ยี่สิบ บาท หรือจะนำไปทดลองในการใช้งานก่อนได้เช่นกันนะครับ อ่ะนะครับผมตัวของโค้ดในวันนี้นะฮะที่จะมีการแจกโปเกมอนตัวใหม่เนี่ยจะเป็นตัวอะไรกันนะฮะเดี๋ยวเราก็จะมาใส่พร้อมกันเลยละกันนะฮะโดยวิธีการใส่โค้ดนั้นนะครับให้เราเนี่ยมาที่ตัวของเฟืองด้านซ้ายล่างนะฮะกดไปที่ตรงนี้หนึ่งครั้งทำการกด Gift Code นะครับผมแล้วก็ใส่โค้ดตามนี้เลยนะฮะ เอ เอ สี่ สอง อี ซี สอง หก แปด ศูนย์ แปด หก นะฮะผมอ่ะ เอ เอ สี่ สอง อี ซี สอง หก แปด ศูนย์ แปด หก นะฮะเดี๋ยวพวกนี้เนี่ยผมก็จะใส่เป็นข้อความนะฮะไว้ให้ในคลิปด้วยละกันนะครับผมอ่ะเพราะว่าตรงนี้เนี่ยอาจจะบางทีจะดูยากนิดนึงนะฮะทำการกดถูกต้องไปนะฮะเราเนี่ยก็จะได้โปเกมอนใหม่มาหนึ่งตัวนะฮะเป็นโปเกมอนระดับ S บวกกันเลยทีเดียวนะฮะเจ้าโวคาเนียนนั่นเองโปเกมอนประเภทน้ำแล้วก็ไฟนะครับผมสำหรับตัวละครตัวนี้นะฮะตัวโวคาเนียนเนี่ยมีความสามารถอะไรยังไงเพิ่มเติมบ้างนะครับผมอันนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้มารีวิวเป็นตัวละครที่แบบว่าเออว่ามันมี skill อะไรยังไงกันบ้างนะฮะแต่เราเนี่ยจะพาไปดู skill หลักๆกันนิดนึงละกันนะฮะว่าเวลาเราใช้ skill แอนิเมชันเนี่ยเป็นยังไงบ้างเนาะนอกจากนี้เองเนี่ยยังมีตัวของเงินด้วยนะฮะจำนวนสองล้านนะครับผมแล้วก็ตัวของเพชรอีก หมื่นสามพัน เพชรนะครับผมเออได้เพชรกันเยอะเลยทีเดียวนะฮะส่วนใครที่ยังไม่ได้เล่นเกมนี้เนี่ยถ้าอยากจะโหลดมาเล่นเนี่ยสามารถโหลดได้ที่ลิงก์ใต้ description กันได้เลยนะฮะ อ่ะนะฮะผมเดี๋ยวยังไงเนี่ยเรามาทำการทดสอบเจ้าตัวโปเกมอนของ Volcanion กันหน่อยละกันนะฮะว่าตัวนี้เนี่ยจะมี skill อะไรยังไงกันบ้างนะฮะที่น่าสนใจนะฮะเดี๋ยวเราเนี่ยจะลากเข้ามาใส่ตรงนี้เลยละกันนะฮะแล้วก็ไปดูเอฟเฟกต์ skill แล้วก็ตัวของความสามารถการคร่าวๆกันหน่อยละกันนะฮะโดยเราเนี่ยจะลงดานอาจจะไม่ต้องยากเกินไปนะเพราะว่าโปเกมอนไม่ได้อัพเดี๋ยวกลัวว่ามันจะตายเร็วเกินไปนะเดี๋ยวเข้าด่านนี้ไปเลยละกันนะฮะโซโล่ไปเลยลูกยี่ อ่ะตัวของ Volcanion เนี่ยตั้งแต่ลงสนามมาเนี่ยก็ต้องบอกตามตรงว่ามี buff อะไรไม่รู้เยอะแยะขึ้นเต็มหัวเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็น buff เพิ่มเลือดอันนี้น่าจะเป็นอัตรา critical หรือเปล่านะครับส่วนตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็นในเรื่องของการป้องกันตรงนี้เนี่ยคิดว่าน่าจะเป็น Energy Regen นะฮะทำให้ตัวของเกจของเขาเนี่ยน่าจะเพิ่มไวขึ้นหน่อยนะครับโดยหลักๆแล้วเนี่ย skill เขามีอะไรบ้างนะฮะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มการโจมตีปกติกันก่อนละกันนะฮะ Steam Missile นะฮะเป็นการโจมตีธาตุมังกรนะฮะ skill นี้เนี่ยถ้าที่อ่านดูคร่าวๆเนี่ยก็จะเป็น skill ที่เป็นการโจมตีเป้าเดี่ยวและเป็นสายเวทนะฮะนอกจากนี้เองเนี่ยยัง boost ในเรื่องของพลังโจมตีของตัวเองเพิ่มขึ้นพลังโจมตีธาตุน้ำเนี่ยเพิ่มขึ้นแล้วก็ยังทำให้ศัตรูเนี่ยติด skill Steam Trap เพิ่มเติมด้วยนะฮะโดย Steam Trap เนี่ยเป็นอะไรยังไงนะครับผมเดี๋ยวเราไปกดใช้กันดูหน่อยละกันนะฮะ ทำการโจมตีโบะเข้าให้นะครับผมหนึ่งทีนะฮะเหมือนว่าจะโดนระเบิดเพิ่มเติมด้วยนะครับผมแล้วก็สร้างความเสียหายเนาะทำให้ตัวละครเนี่ยตายไปเลยนะฮะตัวตะกี้เนาะเออแล้วก็เกรดเนี่ยอย่างที่เห็นเลยก็คือขึ้นเร็วมากนะฮะกดตีทีเดียวนะฮะตายหนึ่งตัวก็คือเกรดเต็มแล้วนะปกติเนี่ยก็คือเกรดไม่ได้ขึ้นเยอะขนาดนี้นะครับแต่อันนี้เนี่ยต้องบอกตามตรงว่าเกรดขึ้นเยอะมากนะครับผม อ่ะความสามารถของ Steam Trap นะฮะที่เราตีไปตะกี้ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมเออเมื่อถึง turn ของศัตรูนะฮะจะสร้างความเสียหาย หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ damage ของ trap นะฮะที่เขาวางเอาไว้เพิ่มเติมนะฮะทำให้ตัวละครตัวตะกี้เนี่ยก็คือตายไปเลยนะฮะเดี๋ยวต่อมาเรามาดู skill ที่สองกันบ้างนะครับ Steam Crash นะฮะ Steam Crash เนี่ยก็จะเป็นการโจมตีเป้าเดี่ยวเหมือนกันนะครับผมเป็นการโจมตีเวทนะฮะแล้วก็มีความสามารถเพิ่มเติมด้วยนะครับผมอย่างการ set skill Steam Frog นะฮะเป็นระยะเวลาหนึ่ง turn ด้วยกันนะฮะ Steam Frog เนี่ยจะทำให้ตัวเองเนี่ยจะไม่ตกเป็นเป้าหมายนะครับผมและนอกจากนี้เองนะฮะยังมีการลด damage ที่ตัวเองได้รับนู่นนี่นั่นเพิ่มเติมด้วยนะฮะเอฟเฟกต์เนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยนะฮะอย่าอ่านเลยละกันนะฮะเดี๋ยวค่อยมารีวิวเต็มๆละกันเนาะอันนี้เนี่ยก็กดตีไปดูละกันนะครับผม โบ๊ะเขาให้หนึ่งทีนะครับผมอืมนะฮะอ่านี่นะฮะผมติด Steam Frog นะครับผมเออเขาเนี่ยจะหายตัวนะฮะเป็นหนึ่ง turn เนาะซึ่งจะทำให้ศัตรูเนี่ยจะไม่สามารถโจมตีเขาได้นะฮะและนอกจากนี้เองเนี่ยจะมีการสุ่มให้โปเกมอนเนี่ยติด debuff ต่างๆเพิ่มขึ้นด้วยนะครับผมเออเป็นตัว debuff ที่ค่อนข้างดีนะมีการทำเกาะตรงเกาะแตกแล้วก็ติดพิษนะฮะผมมีการลดเลือดด้วยประมาณหนึ่งเนาะตัว skill สุดท้ายนะครับผมอืม Steam Explosion นะฮะ skill นี้เนี่ยอ่านไม่ได้นะครับผมเพราะว่ามันขึ้นข้อความอยู่ตรงด้านบนนะฮะแต่ความสามารถจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปกดใช้งานกันเลยละกันนะฮะ เอฟเฟกต์ skill จะสวยหรือเปล่านะครับผมลองดูกันหน่อยนะ โอ้โวคาเนียนนะฮะผม อันนี้ก็ค่อนข้างน่าสนใจอยู่พอตัวเหมือนกันนะฮะ แล้วก็เกมถึงกับค้างครับพี่พี่ชายนะ ตัวละครมันคงจะรุนแรงเกินไปนะ เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวผมอาจจะต้องแจ้งทีมงานกันไว้หน่อยละกันเนาะ อันนี้ขออนุญาตรีเกมใหม่กันก่อนละกันนะฮะ เอออาจจะไม่ได้ดู damage นะ แต่เอาเป็นว่ารีวิวประมาณนี้ก่อนเนาะ รีวิวคร่าวๆนะฮะสำหรับโปเกมอนตัวนี้เนาะ อันนะฮะหลักๆเนี่ยของโวคาเนียเนี่ยก็จะประมาณนี้นะฮะ อย่างที่เราเห็นเลยตะกี้เนี่ยก็คือ Ultimate Move เนี่ยมีการ bug นะฮะ หลังจากที่มันหาย bug ไปแล้วเนี่ยก่อนที่ผมจะปิดเกมแล้วเปิดใหม่นะฮะตัวเกมเนี่ยมันกลับมาเล่นเป็นปกติ แต่ว่าตัวของ damage ที่สร้างได้เนี่ยจะไม่เกิดขึ้นนะฮะอันนี้เนี่ยผมก็คงจะต้องแจ้งทีมงานไปละนะครับผมว่าเออโปเกมอนตัวนี้เนี่ยยังมีการ bug อยู่เนาะอาจจะต้องรอทีมงานเนี่ยเขาทำการแก้ก่อนให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะฮะเดี๋ยวเราเนี่ยจะมารีวิวแบบเต็มๆนะฮะว่าโปเกมอนตัวนี้เนี่ยเหมาะกับการใช้งานทีมไหนได้บ้างนะฮะถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามนะฮะผมสำหรับคนที่เล่นเกม Pet Remake กันไว้ด้วยนะฮะผมส่วนใครที่สนใจอยากจะเล่นนะฮะย้ำมาอีกครั้งหนึ่งนะครับลิงก์เกมเนี่ยโหลดได้ที่ใต้ description กันเลยนะฮะยังไงวันนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบายน้องๆทุกคน